กิต สวัสดีครับแทงเลยนะฮะน้องกิตครับนะฮะเดิมมานะฮะ11 มิลนะครับนะฮะ ขอกล้องหน่อยครับนะฮะ11 มิลครับน้องกิตมา14 มิลนะฮะก็ถือว่าไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากครับโอเคฮะแทงเลยครับนะฮะครับ วันนี้ขอขยายแบบไม่ต้องพูดเยอะครับเพราะว่าคนรอเยอะนะฮะครับผ่อนคลายครับน้องกิตนะครับนะฮะ ครับเยี่ยมเลยนะฮะ ครับ ครับโอเคฮะหนึ่งข้างนะฮะเรียบร้อยนะฮะครับนะ ครับนะฮะนี่คือการขยายที่นุ่มนวลแล้วก็ถูกต้องนะฮะนะครับ ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านอาจจะสยองนะฮะแต่ว่าประกันได้เลยว่านะฮะชิวๆสำหรับคนนี้นะครับ <laughs> มาขยายกันประจำครับนะฮะจากหูไม่มีอะไรเลยตอนนี้จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วครับนะฮะ ใหญ่เฉพาะหูอย่างอื่นไม่ค่อยใหญ่แล้วครับนะคนนี้ อย่านะฮะ รู้ได้ไงใช่ไหมอยากจะอวดเหลือเกินใช่ไหมนะฮะไม่ต่ำกว่า9 นิ้วใช่ไหม นะฮะ โอเคนะฮะสวยงามนะครับนะเอ้าเอียงข้างนิดหนึ่งพอแล้วนะฮะหันหน้าไปทางสาวสวยนะฮะทางนี้เลยนะครับนะฮะ แต่เขาไม่ได้ชอบคนไทยนะฮะเขาเล่นของนอกตลอดคนนี้ครับนะฮะ อย่างเราเล็กสั้นขยันซอยไม่ไหวแล้วครับนะฮะ เอาผ่อนคลายต่อครับนะฮะ ผ่อนคลายนะครับน้องกิตครับนะฮะ โอเคครับอีกจุดหนึ่งฮะสำหรับเขาคนนี้ครับนะฮะ โอเคครับนะเป็นนั้นว่าจบกันวันนี้ฮะครับนะฮะ เป็นการขยายที่พูดน้อยที่สุดนะฮะ ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วคนนี้มากันบ่อยนะฮะมากันบ่อยนะฮะแทงให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยนะครับ เพราะรอนานแล้วกิจเนาะนะฮะคนเยอะครับ อ้าวเดี๋ยวพี่ให้ดูนะฮะโดยรวมแล้วนะฮะผลปรากฏออกมาว่าสวยนะฮะนะหูนะฮะสวย แต่คนก็หล่อครับนะฮะ โอเคนะครับโอเคครับนะเรียบร้อยครับนะฮะ ไหวนะ เจ็บพอทนได้ <laughs> ทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนี้เนาะโอเคอ้าวบ๊ายบายสากิจนะขอบคุณมากครับนะ